ครับวันนี้ก็อยู่กับผมไม้นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบรรยากาศเล่น BBgun ที่อำเภอพังโคนครับคลิปก่อนหน้านี้ผมเล่นอยู่ที่ห้วยโทงนะครับ ก็เล่นที่นั่นกันเป็นประจำนะ แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศบ้างไปเล่นแถวป่าแถวหน้าราชมงคลอำเภอพังโคนนะครับ ก็ รู้สึกว่าเกมสุดท้ายเขาจะเล่นในตึกด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลนะครับ จากนี่ไปถึง ที่เขาจัดเล่นกันนะครับ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกนะครับ เนี่ย ถ้าฝนตกก็คือเดี๋ยวเล่นในตึกกันนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ตกก็เล่นในป่าแต่อาจจะมียุงเยอะหน่อยนะครับ บรรยากาศแบบ อารมณ์เหมือน พับจี แบบช่วงไงที่ว่ามันมีแบบฝนตกด้วยครับ Sanhok ป่ะเออน่าจะ Sanhok นะ แต่ว่าพวก BBgun เนี่ยถ้ายิ่งเป็นไฟฟ้าคือเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเล่นใส่ฝนก็คือพังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกแบบชักยิงแบบ sniper เอ ดับเบิลยู พี อะไรเงี้ย มันยังยิงได้นะครับ กับพวกปืนระบบแก๊สนะครับ แต่ว่าถ้าไฟฟ้าแบบผมแบบเต็มทำเต็มระบบแล้วเนี่ย ผมมันเป็นไฟฟ้าแบบทำเต็มระบบแล้วก็คือถ้าไปเล่นลุยฝนคือพังนะครับ น้ำเข้าบอร์ดได้เลยนะ เจอแล้ว โอเค โอ้โห คนอย่างเยอะเลย ต้องประกอบปืนอีกนะของผมนะ จอดไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห ดูครับ แต่ละคนแบบเขาแต่งตัวกันเต็มมากครับ ใช่ ตอนแรกน้องเล่นเป็นเหมือนไอ้ เอ็ม โฟร์ ใช่ไหม ใช่ไหม เหมือน เอ็ม โฟร์ ตอนนี้น้องอัพเป็น เอ เค อะพี่ ตัวใส่รางหน้าด้วย
สวยนะอาร์ต
แต่หนักพี่ อย่างหนักเลยปืนน้องเล่น
เหล็กแท้ไม้แท้
ใช่ ดูครับพี่ๆเขาแต่งตัวเต็มมากครับดูครับ โอ้โห อันนี้คือ
เมื่อไหร่จะแต่ง
อันนี้ไม่เห็นแน่นอน ถ้าวางไว้ในป่า พี่อย่าลืมนะ
ไม่ลืมไม่ลืมลืมไม่ได้
นี่เขาก็ซ้อมยิงครับตรงนี้นะครับ
มึงไม่ต้อง
นี่ครับเป็นจุดซ้อมยิง
ขนาด เอช เค มึงยังว่าหนัก
นี่ครับ
มาเจอตัวนี้เข้าไป เอ เค เข้าไป
โอ้โหเสียงแต่ละอัน
ขนาด เอช เค มันยัง
คือผมว่าน่าจะแรงประมาณสี่ร้อยก็มีนะครับ ดู
มันถึงเอาตัวนี้มาเบาเบาอยู่เบาอยู่
สำหรับกฎกติกาเนี่ยในการเดทเนี่ย ในขณะที่ตายเนี่ยครับ ห้าม ให้ชูผ้าแดงนะครับคลุมศีรษะไว้เลย เพื่อรอ medic มามาชุบ
มีดีก มีดีก
สำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะแต่ตัวนี้จะอยู่ที่ฐานนะครับ แต่ตัวนี้จะอยู่ที่ฐานสำหรับการตายครั้งที่
โอ้โห
สวยครับ
เยอะมาก <laughs> นี่แค่ฝั่งเดียวนะเนี่ย เอ้าน้องก็เล่นกันเหรอสองคนนี้
ยู เอส เอส
อ่ะอันนี้มาจาก Point Blank ใช่ไหมครับเนี่ยหน้ากากแบบเนี้ยเกม พี บี
หน้ากากตีบวก
<laughs> ปืนก๊อกนะครับเสริม ชุดแต่ง เอส เอ็ม จี
อ้าวนึกว่ามันจะ
ใครเห็นก็บอก เอส เอ็ม จี เห็นไหม
ไม่เอาตำนานพุ่มยากนึกว่าจะ
ไม่ใช่ปืนพกนะจะเป็นเอาปืนพกมาแปลงเป็น เอส เอ็ม จี อ่ะ
โอ้กูวิ่งอ่ะแล้วก็บุกทีเดียวเลยไหมเห็นคนเราไปเยอะกว่าแล้ว
ครับมาฟังแผนกันเด้อมาฟังแผนกัน เราจะแยกออกเป็นสองหมวดนะครับ ทางขวาทางขวานะครับ นี่สตาร์ทอยู่นี่นะครับสตาร์ทตรงที่เราเริ่มอยู่ตรงนี้นะครับจุด B นะครับจุด A เขาจะอยู่ตรงข้ามเราตรงนี้นะครับ
ไปเขาผมใช่ปะ
ไม่ได้ไปใครจะเข้ากลางแบ่งกันเลยครับแบ่งเลย
โอเคไปไปละ
วิ่งเลยเนาะ
กลัวล้มอ่ะประเด็น
ของหายด้วยเรื่อง
ใช่ ชิวๆครับป่าเยอะอยู่ยิงกันน่าจะยากอยู่ กระสุนน่าจะย้อยก่อน โอเค โอ้เนินเขาตรงนี้ สนายอยู่ข้างบนใช่ไหมครับโอเค จริงพี่ไปยากจัดเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยวขึ้นขวาช่วย โอ้โห
เฮ้ยเพื่อนเราโดน
โอเค
มองตัวไปตรงสตัมนั่นน่ะวางระเบิดมาแล้ว ต้นไม้ หาจะเห็นไหมบังเกอร์สุดท้ายเห็นปะ
เห็นครับเห็น
นั่นแหละ
ที่เดิมยังอยู่พี่
ยังอยู่ที่เดิมนะข้างหน้านะ
ใช่
ข้างหน้าเรานี่
ข้างหน้าก็มีใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ข้างหน้าทางขวาโดนไปคนหนึ่งครับเมื่อกี้
ขวาโดนเมื่อกี้คนหนึ่งพี่
แต่ตอนนี้ยังยังเห็นอยู่เพราะว่าช่างวิดีโอถ่ายรูปเขาอยู่
โอเคครับโอเค ซ้ายพี่ตรงบังเกอร์เดิม โอ้ยนิดเดียวเอง
ไปไม่ได้ใช่ไหม ไปได้แค่ข้างหน้านิดหน่อยนึง ตกใจเสียงปืน นอนอยู่
โดนแล้วโดนแล้ว
โอเคโดนสวยครับพี่
ไม่มีคนอยู่นะตรงนั้นอ่ะไปได้นะ
ตรงไหน
ตรงนั้นอ่ะดันไปต่อได้นะ
น้องเล่นด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย
ไว้ป่ะนี่กี่ชั้นเนี่ยปืนสุดจับชั้นเดียว
นี่คนวางระเบิดของเรา
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ใช่วิ่งเร็วสุดแล้ว
หลบไหนกัน
ไม่เห็นดังอะไรเลย
ข้างในข้างในเปิดข้างใน
มันจะมีแผงวงจรข้างใน อยู่
โอ้แล้วต้องเปิดอย่างนี้อีกด้วยเหรอ โอ้โห
โอ้โหโดนน่าจะโดนยิงตอนนี้แหละ
แล้วทำไงต่อ
คู่นั่นแหละหมุน ให้เวลาเดิน
หมุนกุญแจ
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมพีชีพเองครับผม
อ๋อแล้วกดสวิตช์
เลยโดนยิง
แค่นั้นแหละเวลาเดินแล้วก็คือ
อ้าวไม่มี
ถ้าเขามาสับเขาเข้ามาสับไอ้ตัวนั้นจบก็คือจบเลยกุญแจ
อ๋อถ้าเกิดเปิดใหม่มันก็จะเดินใหม่ร้อยแปดสิบวิมันถูกเซตมาแล้วมีเวลาสองนาทีครึ่ง
อ๋อ
โอ้ย
เป็นเวลาด้วย
ไม่เห็นตัว
โอเค
ด้านซ้ายโดนหนึ่งแล้วไม่รู้ว่ายิงมาจากไหนเลย
ของเราใช่ไหมโดน
เราโดน
โอเค
ต้าระวังข้างหลังอ่ะ
นี่กดถ่ายได้ <laughs> ไม่จะเห็นไหมอ่ะมันเป็นฝ้าไหม บางทีโกโปรก็เป็นฝ้านะ งูงูงู <laughs> ระวังนะเขายิงมาโดนกล้อง
หนึ่งหัก
อันนี้ไททันเนี่ย ตัวนี้ไททัน
เราไม่ต้องบุกอะไรทั้งสิ้นเรากันไว้ก็พอ
ต้องจัดไททันแล้วจังหวะนี้
บอดี้ยังไม่มีซื้อเลยบอดี้ยังชอบสนามเลย
ไททันเกียรติแล้วก็ฮอกแม็กอะไรพวกนี้ครบเลยใช่ ลองยิงดูก็ได้
เราไปนู่นเลยครับ
อ่านึกว่านึกว่าไม่จะใส่นั้นเลย
อ๋อติดอะไรเนี่ย โอเคอ่ะ ตั้ง semi ทั้งสองเลย
ผมไม่ดีคนแรกผมไม่ดีคนแรก เอ้าดูโบเอาน้ำมา
ขอลองรัวนิ้วหน่อยนะ รัวนิ้วหน่อยนะ
ไอปอน
ได้รัวนิ้วได้
ไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นแล้ว
เห็นไหมนะเขาถ่ายอยู่นะ มันยืนอยู่หลังอะ
ข้างหลังเลยเหรอพี่
ใช่อยู่ข้างหลังตรงนั้นฝั่งขวาถ้าเกิดฝั่งเข้าบุกไม่ได้นะฮะถ่ายอยู่นะ ไหนก้มถ่าย แต่เราตึงซ้ายไว้ก็ได้ขวาน่าจะตึงได้อยู่มั้ง
ขวาได้พี่สบายเลยว่าอยู่สูงกว่า เหมือนไม่ใช่เสียงทีมเราเลยนะครับเนี่ย โอเคหมดเวลาใช่ไหมครับเนี่ย เย้ ไปทางไหนอะเนี่ย <laughs> ออกรางดีกว่านะครับ เฮ้ย สุดยอดเลยกดกันไม่ให้ออกกันมาเลย
ดูเดิมรู้รู้
ใช่ครับ